อ้าวสบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้เราก็ได้มาหาบ่าวสุกอีกเนาะมาบัดนี้เมียเพิ่นมาครบหน้าครบตาเลยมื้อนี้
โดย
สามคนพวกเรา เอ
มามันคิดฮอดเรา
อมีแต่ผู้สุดจบงามๆเนาะเมียเจ้านี่เนาะ
โดย งาม
เออเป็นจั่งใดผู้น่ะสมว่าหน้าบูดอยู่
<chuckles> ไอ้นาง บ่ได้ทำเศร้าให้มัน มันก็มาพูดมันหายเรา
เออเฮ็ดบ่ทั่วบ่ถึงแล้วเด้เพิ่นเดี๋ยวนี้
<chuckles> โดย โอ๊ย สาม สามคน
เออ
<chuckles> อีนางมันผัว <chuckles> มีแต่เขินนะเพื่อน
มา มาครบจั่งซี้แหละ
<laughs> อืม
เป็นจั่งใด
ม่วน
ม่วนบ่
<chuckles> โดย ม่วนแหละ
เออสบายแหล้วเนาะ
โดย สบาย บ่ได้เฮ็ดเวียก มันมาสาม สามคนก็สบาย
เออ
โดย
เป็นแนวใดนอนบ่ได้กางมุ้งบ่
เออ <chuckles>
ฮะซะซะมาว่ายุงบ่กินคอเจ้าหะ
กลางนางเอ้ย <chuckles> อันนี้มันน่ะ
เออ
เฮ้ย เมียกิน
เมียกิน
<chuckles> โดย
บ่คิดว่ายุงคิดว่ากางนอนบ่ได้กางมุ้ง
เมีย เออ เมียเรากินเมื่อคืนนี่ โอ้ จากหลายเมื่อคืน
เออ
มันได้นอนเบิ่งกอบตาเขาดำหมด
เออเออ
อืม
สร้างว่า
อืม อีนางอันนี้มันจากหายมันบ่ได้กินหมู่
เออ
<chuckles>
เออ เจ้าก็เอาแต่กับผู้นี้สองคนนี่เนาะ
โอ้เมื่อย
นอนนำกันบ่หรือแนวใด
บ่ได้นอนเลย
บ่ได้นอนนำกัน
โดย นอนไผนอนมันแหละ บ่ได้นอนนำกันสามคนสี่คน
บ่
โดย
เออบัดเจ้าเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ
<chuckles> แปดโมงนอนนำอีนางนี่
ไปมุงนอนนำอีนางนี่
โดย อีนางอันนี้สิบสองโมง
เออ
<chuckles> มันสิแจ้งมาอีนางนี่มันลุกไปขี้มันตื่น
เออแล้วบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
<chuckles> แล้วเพิ่นให้เรามาแจ้งเพิ่นว่า
เออ
<chuckles> เอ้ย อีนางหัว <chuckles> เราก็อยากหัว <laughs>
เฮ็ดบ่ทั่วบ่ถึง
เออ โดย
เออ
เราเบิ่งมันกินข้าวเรา โอ้ บ่จักหลาย
เออ
มายามเช้าบ่เห็นเนื้อน้อยอันนี้มันอันนั้น
เบิ่ง เออ
มันไปถ่าย
แต่ก็ยังคือเก่าอยู่แต่ว่าคือตอนเอากันใหม่ๆแต่ว่า
เออ คือเก่าแหละนั่นใดน่ะเอ้ย
บ่ดึงจักเทื่อเดี๋ยวนี้
เออ หลายอะนะ
หลายบ่
โดย
จักเทื่อละหลายนะ
เออ <chuckles> เออ หลาย บ่ได้บ่น่ะ
แหะสิเป็นไดเออเมียเมียใหม่เจ้านี่ชื่อเซาลิมบ่
โดย โดย
เออ
นางริม
นางลิมนอนไสนางลิมนี่
บ่แหละ
เออ
นอนอยู่กับน้อยมันเป็นส่วนตัวมัน
เออในเรือนน้อยเนาะผู้นี้เนาะ
โดย หั้นแหล้ว
เออ
ออกไปหั้นแล้วเมื่อคืนนี้
บ่
โดย
เพิ่นก็เฮ็ดการบ้านทั่วถึงเบิดซุผู้ซุคนเนาะ
<chuckles> โดย เทิงแล้ว
เออ
เฮ็ดเก่งแล้ว
เพิ่นเก่งเนาะขนาดเนาะคอเจ้า
<chuckles> โดย อันนี้เราเพิ่นกินคืนนี้
เออไผล่ะกิน
พอดีก็พอดีได้กิน
เออผู้นี้กับผู้นี้
โดยอีนางมันอยากหายมันบ่ได้กินนำหมู่
เออ ทุกคนเอ้ย
เออนึกว่ายามเช้าว่าจะมาเพิ่นมันเอ้ยเพิ่นไปถ่ายบ่ทันเพิ่น
เออ บ่ทันซ้ำเนาะ
ได้จักเพิ่นถ่ายเรา
เออ เจ้าก็เฮ็ดดูอีหลีเนาะ
<laughs> โดยโดน
กลางค่ำกลางคืนนี่บ่หลับบ่นอน
เออโดยเขาแจ้งเลย
เออ สอดแจ้ง
เออ
วนเวียนผู้นั้นหาผู้นั้นหาผู้นี้เนาะ
โดย
แนวนั้นแหละเอาเมียหลายคน
<laughs> โดย
เออ
หลายแล้วอยากได้
มีความสุขอยู่แต่ว่า
ทำไมน่ะ
ถามเจ้านั่นแหละมีความสุขดีแต่ว่า
เออ ก็มีแหล้ว
บ่
เอามีตลอดเฮาแต่ว่าเมียนี่บางนี้หั้น
เออ
<laughs> บ่ม่วน
เออ
<laughs>
ยังสิเอาอีกบ่
บ่พอแล้วนะเอ้ย
พอบ่บัดนี้
โดย
เออ
พอแล้ว
พอแล้วเนาะการใช้ชีวิตของพวกเราก็เนาะ
โดย
วนเวียนอยู่จั่งซี้แหล้วเนาะ
โดยลบไปลบมานี่ก็
เออ เออสิถามเมียเจ้าบัดนี้
โดย
อยู่อยู่นำกันก็มีผิดเถียงกันอยู่บ่ฮะ
บ่ได้ปิด
หือ
โดย
มีความสุขดีเนาะเออ
อีนางมันบ่อยากมีนะอีนาง
ฮะ
อีนางอันนี้มันบ่อยากมีมันอยากหายเรา
บ่
โดย
มื้อแลงก็จัดให้เลาเออ
จักหลายนำมัน
หรือว่าแบ่งแบบว่าเออมื้อนี้นอนนำผู้นั้นมื้อนี้นอนนำผู้นี้
เออก็นั่นแหละแต่ตะเวน
เออบัดนี้จะมาว่าตอนเช้าตอนแลงไปหาผู้นั้นซะ
ไอ้นางมันอยากกินข้าวเราก็ไป
เอออดบ่ได้เนาะ
โอ้ย
เออ
<laughs>
ว่ามื้อแลงนี่สิไปหาผู้นั้นแหล้วเนาะมื้อแลงนี่เนาะ
โดยอยากไปทางใดแหล้วแมลงบ่จักคือกันครับ
บ่
<laughs>
เออ
แล้วแต่อารมณ์
เออ
บางเทื่อก็นอนผู้เดียวนะ
บ่
โดย <laughs> โดยนอนผู้เดียวแหล้ว
ผู้เดียวนอนผู้เดียว เออบ่มันบ่คิดเนาะ
โดย
เอออืม
<laughs>
แล้วก็บ่ได้เมือยามพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแหน่บ่
เออก็ว่าสิเมือแหละ
บ่
โดยมายาม
เออ
ยามแม่เฒ่ามาหามาขายน้ำ
ฮะ
ขายน้ำมูลแม่เฒ่า
สิมายามแล้วก็สิมาขายนามูลเพิ่น
โดยเพิ่นปั้นให้อีนาง
เออ
<laughs> เด็กน้อย เข้ามาลิ้น
เออ
<laughs> โดย <coughs>
ตาม่วนเนาะลูกเจ้าก็อยู่นำแม่เฒ่าพู้นแหล้วเนาะ
โดยปานนั้นแม่เฒ่าแล้วมันกัดมันขวางเรา
เออบ่คิดอยากเลี้ยงเองแหน่บ่
เออก็เลี้ยงหั้นแหล้วไปหา
บ่คิดอยากได้อีกบ่
ก็อยากได้หั้นแหล้วแมลงจั่งสิเอา
บ่
<laughs> โดย
ฟ้าวเอาฟ้าวเอาพอได้ให้มาเลี้ยงตั่ว
โดย
อืมเออแล้วแล้วสาวลิมเมือบ้านหว่างนี้หั้นคือเมือโดนเติบเนาะเมือเฮ็ดหยังเดะ
เมื่อเฮ็ดเวียกช่วยแม่
เออเมือเฮ็ดเวียกช่วยแม่ลูกเขยก็บ่เมือช่วยเนาะ
เออบ่เมื่อแลเป็นเราอยู่กับเมียเรา
เออเมือช่วยทางนั้นแหน่
โดยเวียกบ่หลายปานใดนะบ่ได้เมือ
บ่ก็เหิงเติบเดะเนาะเพิ่นเมือเนาะ
อีนางมันเมือโดยเฮ็ดสองอาทิตย์พู้นแหละ
เออ เพิ่นก็อยู่กับเมียเพิ่นสองคนท่าอยู่นี้
อืม
<laughs>
<laughs>
กินข้าวกินน้ำแล้วแต่ว่านี่
กินแล้ว
เออ
กินแล้วนะเออ
ได้หยังล่ะกิน
ข้าแบ
ข้าวแบะ
โดยข้าแบอีนาง
เออ
<laughs>
หากว่าสิเอาไปจัดดอง
โอ้ยอยากกินข้าวมีหนึ่งกินข้าแบเหรอ
เออ
<laughs> ใครมากินโดย
ตะม่วนเนาะ อืม ว่าสิ ว่าสิจัดงานดอกงานดองนี่บ่มีแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้ยมาจัดก็ได้นะ
ฮะ
มาจัดก็ได้นั่นน่ะ
บ่จัดก็ได้
โดย
เออ แล้วก็ เออ
เออ
สิถามมันแหน่บัดนี้
โดย
ว่า เรื่องขะดอกขะดองเมียสามคนพวกเจ้านี่จะแต่งคนละเท่าใด
<laughs> อีนางนี่วะ
อ่า
เออมาแต่งพวกกี้พวกอันนี้
บ่ได้แต่งผู้กีบ
ยัง
บ่นี่บ่ได้แต่งผู้คนบ่นี่
ยังไงนะเออ
เออแฮะบัดทางเพิ่นบ่ได้เว้าขะดอกขะดองไว้บ่
เออก็ว่าแหละมาทันแต่
เออ
เอาประชาพุ่นนี่ยังอยู่เขาประชาอยู่
เออ เออบ่ทันละแต่งพวกกีพวกกักเนาะเมียสามคนซุมเจ้านี่เนาะ
อืม ยัง
เออ ดีแต่ว่าเพิ่นก็ยังมาอยู่นำก่อน
ก็มาแล้วเนี่ยเพิ่นมา
เออ
<laughs>
ดีเนาะ
โดย
เออ บัดนี้ทางผู้เฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็ บ่ได้เว้ามาบ่
เออ
ว่าเพิ่นอยากได้แนวใด
จักแล้วบ่ได้พยายามเพิ่น
<laughs> บัดตอนเจ้าไปเอาลูกสาวเลามาหั้นแหละ
เออก็เว้าแล้ว
บ่
โดย
เจ้ารับปากเพิ่นจั่งใด
เออเข็ดแต่มีตำคอง
ฮะ
นั่นนั่นแหละ
เฮ็ดแต่ฮีตตามคองซื่อๆเออ
โดย
เมียเจ้าก็มักเจ้าแรงแหล้วซั้นน่ะบ่ทันได้แต่งก็มาอยู่นำนะ
โดย คันได้ครับแล้วก็
อืม
<laughs>
แต่ว่าเจ้านี่มีเสน่ห์แรงว่าซั้นซะ
โดย
เออ เพิ่นก็มาอยู่กินนำเจ้าก่อน เออ ค่าดอกค่าดองก็บ่ทันละว่าถึงว่าซั้น
โดย
เออ
<laughs>
คักอีหลีเนาะ
โดย
แต่คือสิพอแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โดยพ่อนั่นน่ะเออ
เดี๋ยวมาเบิ่งชมหน้าเมียเพิ่น
<laughs>
เพิ่นมาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วกัน เออ มาเบิ่งแหล้ว
มาพอเราต้องกินคอโลดเมียก็ได้
ฮะ
มาพอน้องก็ต้องกินโลดคอ
เออ
จากลาย
ขนาดเนาะ
โดย
อืม เออ เอาเนาะทุกคนเนาะ มื้อหน้าก็สิมาหาเพิ่นใหม่ อืม เอา พ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ
โดย
อ้าว สบายดี